สวัสดีครับพบกับช่อง SEK WNC Thailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ อี พี นี้นะครับจะพาทุกคนมาดูสวนผสมผสานนะครับ ที่มีต้นไม้ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นยางนา ต้นพยุง ต้นชาติ ต้นเชือกอะไรเงี้ยภาษาไทยเดี๋ยวไปดูกัน แต่วันนี้พิเศษนะครับก็จะพูดเป็นภาษาอีสาน เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ก็เลยจะบอกว่าอุ้ย ภาษาบ้านน่าจะเข้าถึงกว่านะครับสำหรับการมาดูละมาดูสวน มาดูไร่มาดูนาเนี่ยอืมเผื่อทุกคนบอกว่าอยากคิดถึงคือถอดบ้านคิดถึงบ้านอย่างสิไหมครับเผื่อคนคิดถึงบ้านก็โอ้อาจจะแบบอืมฟังภาษาอีสานบ้านเฮานะครับ วันนี้พิเศษแน่นอนครับ เราจะเจอกับเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียกว่า คันแทนาทองคำเออเป็นยังไงนะครับคันนาทองคำนะ ไงเดี๋ยวยังไงจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับว่ายังไงนะใครอยากได้ทองคำใครอยากจะมีนาทองคำใครอยากจะมีสวนที่เป็นเป็นสวนทองคำอย่าพลาดคลิปนี้นะครับ
นี่ก็ นาเพิ่นว่านาของเพิ่นนี่ปลอดสปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็เป็นนาที่แบบว่าเขาเอิ้นว่าจั่งใด เขาเอิ้นว่าเป็นนาที่แบบว่ายังใช้การดำคือเก่านะครับก็ก็อนุรักษ์วิธีเฮ็ดแบบเก่าเก่าหรือว่าเป็นอ่าเป็นเขาเอิ้นว่าวิถีแบบรุ่นปู่ย่าตายายบ่หรือว่าเป็นรุ่นของบรรพบุรุษเพิ่นว่า ก็ยังอนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะ สวนกล้วยนะครับ สวนกล้วยเพิ่นก็ เฮ็ดเอ่อปลูกต้นพะยูงนะครับพะยูง ปลูกพะยูงแซมๆไว้พะยูงเพิ่นเป็นราคาเพิ่นว่าอ่าเป็นราคา ไอ้ต้นพะยูงเพิ่นก็เอา ต้นพันธุ์มาจากไสบ่แน่ใจ แต่ว่าก็เป็นการปลูกแบบแซมในต้นกล้วยจั่งซี้แหมครับ แล้วก็ปลูกต้นพวกต้นสักต้นหยังแซมเข้าไปนะครับ เอ่อ เดี๋ยวจั่งใดเราพาไปเบิ่งว่าบ้านผู้ใหญ่เพิ่นเป็นจั่งใด
ผสมผสาน
อันนี้เป็นผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่บ้านสง่าเพิ่นก็เป็นเจ้าของสวนนะครับ เออ วันนี้อาจสิขอข้อมูลจัก อาจสิมาขอข้อมูลกับเพิ่นนะครับ มาขอความรู้กับเพิ่นว่าเฮ็ดจั่งใดคือได้สวนงามปานนี้ คือมีคุอย่างแหม สวน เอ่อ เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นจั่งใดเกาะ เขาเอิ้นว่า
สวนผสมผสาน
เออ สวนผสมผสานนะครับ แล้วก็เป็น
คิดพอเพียง
เป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพิ่นก็ปลูกคุอย่างคุสิ่งนั่นล่ะครับ มีคุอย่างบ่ครับผู้ใหญ่
เออมีผู้อย่างครับ
เออ มีหยังแหน่
ก็ตามรอยเท้าในหลวง
อ๋อ
คือเฮากินหยังเฮาก็ควรจะได้ปลูก เพราะว่าจะหนึ่งประหยัด
อ๋อ
อ่าประหยัดต้นทุนประหยัดการใช้การจ่ายในภาวะเศรษฐกิจใดๆก็ตามคือคันเศรษฐกิจพอเพียงนี่ไปรอด
ครับเพิ่นว่าไอ้การหา
อยู่
หางานเฮ็ดงานหาเงินมาก็ซื้อของกินคือเก่าแม่นบ่ครับ
ครับสุดท้ายก็ต้องมากินหาแนวอยู่ในกินหรือหาอาหาร
อ๋อ หาของใส่ปากแม่นบ่ครับ
ครับ
อ๋อ คือเก่า
อันนี้เรามีอาหารไว้รองรับเราก็บ่ต้องไปหาซื้อสำคัญก็ปลอดภัยล่ะครับ
อันนี้ ได้ ได้ข่าวว่าเป็นไอ้ เป็นสวนที่ปลอด ปลอดสารพิษคุอย่างแม่นบ่ครับ
ปลอดสารซุอย่างครับ ปุ๋ยเคมียังบ่ได้ใส่ เอาปุ๋ยเพิ่นเอิ้นว่าปุ๋ยคอกขี้งัวขี้ควายบ้านเรานี่ครับอ่าใบไม้เน่า
อ๋อ อะบะ บัดนี้จัดการกับงานจั่งใดครับ จัดการกับพวกแมลง พวก
เอ่อแมลงนี่โดยมากผมนี่เป็นธรรมชาติแมลงก็คันอยากกินก็มันก็กินแหน่
ศัตรู อื
อ่าแต่ว่าเราก็มีอีหลีแล้วก็มีวิธีการน่ะคือเอาพวกน้ำหมักชีวภาพ
ม อืม ครับ
นะครับมาไล่บ้างแต่ว่าโดยมากก็แบ่งกันกิน
อ๋อครับ
เป็นการทำบุญ
อ๋อ เป็น ถือว่าเป็น เอ่อ วงจรชีวิตแม่นบ่ครับ
ครับวงจรชีวิตแบบธรรมชาติห่วงโซ่อาหารก็ให้เขากินแหน่เรากินแหน่
อ๋อ โอเค
อ่าถึงว่ามันกินแล้วมันกินนู่นกินมันก็ขี้ใส่แหน่ถึงสิขี้น้อย <laughs> ก็ได้ปุ๋ยธรรมชาติ
<chuckles> ผู้ใหญ่พา พาเลาะสวนแหน่จักหน่อยได้บ่ครับมีเวลาบ่ครับ
ได้ได้ครับ
ไปตามตามผู้ใหญ่ไปครับ
ครับพอได้ แซ่บ
บักเอิกบ่
เออคือเอิ้นบักเอิกอีสานบ้านเรานี่เอิ้นบักเอิก
อ๋อ บักเอิก
อ่าใส่กับตำบักหุ่งภาษาไทยนี่บ่มั่นใจนะครับ
บักเอิก ภาษาไทยจั่งใด
เออ
อั่น ผู้ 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 ผู้ไอ้เชี่ยวชาญด้านภาษา หันมาแหม บักเอิก ภาษาไทยว่าจั่งใด ด็อกเตอร์ บักเอิก โอเค
นี่ข้างมือเป็นหน่อไม้
ไผ่หน่อไม้ส้มไผ่บ่
อ่าเป็นหน่อไม้หน่อไม้หวาน
อ๋อ หน่อไม้หวานเนาะครับเนาะ
เอ่อเอิ้นหน่อไม้หวาน
อืม
ที่เป็นทุกฤดูกาลคันเรามันได้ความชุ่มชื้นหรือว่ารดน้ำดูแลครับ
หน่อไม้หวาน
อันนี้ก็ปลูกทั้งสองข้างทางก็บ่ได้ซื้อดอกครับหน่อไม้
อืม ก็หาจากพันธุ์จากบ้านเราเนาะครับเนาะ
อ่ามี จากบ้านเราครับบ้านเรามาแพร่ขยายพยายามลดต้นทุน
อืม
คือบ่ต้องไปซื้ออ่าคันบ่มีอีหลีหาบ่ได้อีหลีก็จำเป็น
อืม ครับ
ไปซื้อร้านต้นไม้
อ๋อ ครับ
ร้านพันธุ์ไม้
ก็ถือว่าเป็นการช่วย ช่วยเศรษฐกิจ
ครับให้หมุนเวียนเอา
ให้หมุนเวียนนะครับเนาะ
อ่าแต่ว่าพยายามบนลำแข้งเจ้าของให้มันได้นะครับ
ครับ
ยืนบนลำแข้งซอยเหลือเจ้าของ
ครับ
อันนี้ก็เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเกษียณอายุต้นสักต้นยูงต้นยางต้นแดง
อ๋อตุ ปลูกต้นสักไว้บ่ครับ
ครับ
ไอ้ ปลูก ปลูกไว้จักต้นนะครับทั้งเบิด
ปลูกร่วมประมาณอยู่ร่วมทั้งหมดในบริเวณเนื้อที่นี่ก็ประมาณสักสองร้อยกว่าต้นครับ
ป๊าด บัดทีนี้คิดเป็นมูลค่าไหมครับ มูลค่าของต้นไม้
เออ
สมมุติว่ากะ หลังเกษียณประมาณจักบาทครับ มูลค่าของต้นสัก
เอ่ออย่างอย่างน้อยๆเพราะว่าจักสิบห้าปียี่สิบปีก็ประมาณจักต้นละหมื่น
ป๊าด
เอาเอาซ้ำนี่ก่อนครับ
สองร้อยคูณต้นหมื่นจักบาทน้อ <laughs> อ๋อ
ประมาณสองล้าน
สองล้านบาทนะครับ
ครับสองล้านกว่าบาท
ก็ถือว่าเป็นมรดกตกทอดเนาะให้ลูกให้หลาน
ครับ ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกไว้เป็นผู้ใดแบบว่า เอ่อ มีที่ก็ถือว่าปลูกได้นะครับ
ปลูกได้ครับ
ปลูกได้แล้วก็เป็นมรดก บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องลงทุนฝากเงินแม่นบ่ครับ <chuckles>
ครับได้ได้ดีก็ฝากเงิน
ดีกว่าฝากเงินนะครับประมาณ
เอ่อ
ตัดได้จักปีเกาะครับ
ประมาณอยู่ขั้นงามนี่ครับโดยเฉลี่ยก็จักยี่สิบปี
อ๋อ ยี่สิบ ปีเนาะ
ครับก็น่าจะใช้ได้แล้วแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบดิน
อ๋อ อืม
ฟ้าอากาศว่าเป็นจั่งใดสภาพแวดล้อมรวมนะครับแต่ว่าอย่างขี้ร้ายอีหลีเราก็ได้ออกซิเจนจากโดยเฉพาะหน้าแล้ง
อ๋อครับ โอ้เป็น
ก็ได้ความเขียว
ครับ
ออกซิเจนช่วยโลกลดภาวะโลกร้อน
ครับ เป็นวิธีคิดดีนะครับ เพิ่นบอกว่าถ้าบ่ได้หยังอีหลี ถ้าว่าปลูกไว้ก็บ่เสียประโยชน์หยังครับ ก็ถือว่าเป็นการ เอ่อ หาออกซิเจน หรือว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับไอ้ชุมชน แล้วก็ให้กับโลกของเราแม่นบ่ครับ
ครับเป็นการฟอกปอดหรือว่าให้ปอดสังคมให้ปอดคนได้ปลอดภัย
อ๋อโอเค อ๋อ ครับ
เอ่อคันซอย
หมากหยังนี่ <chuckles>
อันอันนี้เรียกเสาวรสครับหรือกระทกลกบ้านเฮา
อ๋อ หมากเสาวรสบักกะโทกรกบ้านเราอ๋อ
ครับ
โอเค
อันนี้สุกสุกไปหลายรุ่นแล้วมันก็เลยเหลือบ่หลายพุ่นอยู่ข้างในจะหลายกว่าครับสำหรับกระทกลกอันนี้ก็มักเอิกฝรั่งครับ
อ๋อ อา มาดูสวนฝรั่งผู้ใหญ่นะครับ หรือว่า สวนบักฝรั่ง บักสีดาบ้านเรานะครับ
บ่ได้ใส่บูทมีบูท
<chuckles>
สองคู่อยู่
อืม มีคน <chuckles> มีคนลักยาง
อันนี้ดอกกระเจียวครับ
อ๋อ เพิ่นปลูกดอกกระเจียวนะ
ดอกกระเจียว
โอ้
อันนี้
ดอกกระเจียวนี่เป็นดอกที่แบบว่าเป็นพันธุ์กินได้บ่ครับ
พันกินเลยครับกินสดได้เลยนี่
อ๋อผักกินสดได้เลย
ครับหรือจะลวกแล้วแต่ความชอบของผู้มัก
อ๋อ
เป็นสมุนไพรในตัว
สมัยก่อนเพิ่นว่าถ้าอยากกินดอกกระเจียวต้องเข้าสองที่นะครับ ก็คือไปป่ากับไปตลาด สอง เทื่อก็ได้ดอกกระเจียวมากิน แต่สมัยนี้บ่จำ บ่จำเป็นนะครับ คุอย่างเราปลูกได้คุอย่างแม่นบ่ครับ
ครับปลูกได้ซุอย่างครับเอาปลามาอยู่บ้านก็สามารถเอาของป่าหรือว่าเอาปลาเนี่ยย้ายมาอยู่ในบริเวณบ้าน
อื ม อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ได้ครับ
เป็นแนวคิดแบบว่าเพิ่นว่าเอาป่ามาอยู่บ้าน คำนี้เป็น <chuckles>
ครับคือหรือว่าเฮ็ดบ้านให้เป็นป่า
เป็นคำที่แบบว่าสามารถ ครับ เฮ็ดบ้านอยู่ในป่า เฮ็ดป่าอยู่ในบ้านเนาะครับเนาะ
ครับอันนี้หมากฝรั่งครับ
มาเบิ่งหมากฝรั่งเพิ่นนะ
หมากฝรั่งอ่านี่กำลังเริ่มเสริมเข้ามาบ่ทันได้ อ่า
อ๋อ
หลายปานใดหรือบ่ทันได้ใหญ่เท่าที่ควรกำลังเริ่มได้ประมาณจักปีนี่ล่ะครับ
อ๋อ ปีหนึ่งนะครับ
เข้าครับเข้าสู่ปี
หมากฝรั่งก็คือหมากสีดา พันธุ์หยังครับเนี่ย
กิมจูครับ
กิมจูนะครับ กิมจู เอาเหยียบ
ครับ
เหยียบของเพิ่น
นี่ครับบักสีดาท่านนี้ครับอันนี้
อ่ะตามพ่อใหญ่เพิ่นไปเบิ่งนะครับเนาะ
ประมาณสามสิบกว่าต้นนี่แหละครับผสมผสานสีดาแหน่บักเผาแหน่
หมากสีดา โอ้ ไอ้ก็ต้องห่อนะครับหมากสีดา
ครับ อันนี้ต้องมีกระดาษครับเพื่อกันรังสี
อ๋อ ครับ
จากแสงอาทิตย์ให้มันผิวนวลผิวเนียน ผิวขาวผิวงาม
อ๋อ ครับ
เอออันนี้ก็ได้ส่ำหนึ่ง
อืม
ตามสภาพเวลาครับเวลาภาระหลาย
อืม ครับ
เลยได้บ่สมบูรณ์ในการดูแลรักษาเท่าที่ควร
ครับ หมากสีดาเนาะครับ
ครับกำลังเริ่ม
ถ้าว่าเราย่างไปตลาดหมากสีดา ถ้าว่าเราอยากกินหมากสีดาโลหนึ่งเนี่ย ปกติตอนนี้ ปัจจุบันราคาจักบาทครับ
อ่าประมาณอยู่ยี่สิบห้าสามสิบบาทนี่แหละครับ
อ๋อยี่สิบห้าสามสิบ
ครับ
ก็ลดภาระค่าใช้จ่าย สมมุติว่าอยากกินหมากสีดา ก็ได้กินนะครับ นี่สงสัยมันเป็นกิ่งตอนเนาะครับเนาะ
ครับกิ่งตอนครับมันมันสิได้ผลเร็วกว่าเอ่อเพาะเมล็ดต้นที่มาจากเมล็ด
อ๋อ อืม อืม
ประสานครับเล็กๆน้อยๆนะ
ครับ มาเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นสิเปิดหมากสีดาพิสูจน์ว่ากิมจูพันธุ์ไร้เม็ดนะครับที่บอกปลอดสารพิษ
เออ
กินสดๆให้เบิ่งเลยครับแหม เออกินสดๆให้เบิ่ง
อ่ะผู้ใดกินได้อิ่มแล้วนี่
กินแนวนี่แหละครับกินแนวแบบว่าบ้าน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมานี่ เอ๊ะมา
อ่ะผู้ใดเป็นนักชิม
นี่ครับ
ๆนักชิมอยู่ไส
นะครับ มาแล้ว
อ่ะ
อ่าเปิดตัวนักชิมครับ
นี่เป็นเออ
โอ้ เพิ่นได้กินอั่นบักกล้วยนำพร้อมเมื่อกี้
อันนี้เอามาจากอะไรเพิ่นเลยครับ
เมื่อกี้ อ๋อ
กล้วยสดๆด้วยกัน
จากสวนครับ
จั่งใดหำ
อืมสุดยอดครับ
อ๋อ สุดยอด <chuckles>
มันมันหวานในไหนขอบหวาน
สุดยอดปลอดสารครับ
ปลอดสารครับดี
สุดยอดปลอดสาร
สิ่งสำคัญก็คือสบายใจ
ดีสุดคือปลอดสารครับ
อ๋อ โอเค
สบายใจ
โอเค
อันนี้ผักบุ้งก็เสริม เสริมนี่ครับอันนี้ก็ปลอดสารคือกันปลอดสารเบิดในสวนคือเฮาให้
อืม
อย่าปล่อยให้ว่างนะครับคันเป็นไปได้เนื้อที่แต่ละตารางนิ้วตารางเมตรคันเป็นไปได้เฮาอย่าปล่อยว่างซื่อๆอันใดปลูกได้เฮาปลูก
อืม ครับ ครับ
อ่าเฮาเฮาบ่เฮาเหลือกินแล้วก็แบ่งปันแบ่งปันแล้วก็ขายบ้าง
ครับ
นะครับเอาตามสมควรเป็นการอ่าเจือจานกันระหว่างสังคมเกื้อกูลกูลกัน
อ๋อ ครับ
อ่าในในชุมชนนี่ครับอันนี้ก็ผักบุ้งปลอดสารกันครับมันก็ได้
อ๋อ
อาหารจากปุ๋ยที่เฮาเอาใส่ต้นไม้มันก็ได้มันเฮ็ดได้งามงามแบบธรรมชาติ
อืมครับ
ครับ
พาไปเบิ่งสวนกล้วยอีกเทื่อหนึ่งครับ เมื่อกี้เขาบ่ได้เข้าไปในสวน
เอามาข้างในเนาะ
เข้าไปข้างใน
เอาบ่ได้เอาบูดมา
ตามมาครับพี่น้อง <chuckles> ตามมาครับพี่น้อง
ต้นต้น
อันนี้ต้นต้นยางบ่ครับต้นยาง
ครับต้นยางอันนี้ต้นนี่ต้นสมบูรณ์เนี่ยครับ
อุ๊ปส์อ้างภาษาไทยเพิ่นเป็นจั่งใดบ่ครับ
ต้นยางครับยางนา
ต้นยางยางนาเนาะครับ
ครับต้นยางนาครับ
ต้นยางนา
อายุหนึ่งปีสามเดือนครับนี่ที่ที่ที่มันงามแน่ครับ
ครับ โอ้งามอยู่เลยนี่
ครับอันนี้ก็พยุงนี่หนึ่งปีสามเดือนนี่กันนี่ปลูกพร้อมกันต้นนี้ครับ
อื มพะยุง
ต้นต้นที่มันงามมันก็ งามแน่
ครับเพิ่นปลูกทั้งพะยุงปลูกทั้งต้นยาง
ครับผสมผสานต้นสักครับต้นสัก
ในสวนกล้วยเนาะครับเนาะ
อ่า ต้นนู ผสมผสานกันไปครับ
โอ้ต้นพะยุงนี่ปลูกหลายบ่ครับเนี่ย
อ่าร่วมร่วมทั้งพยุงร่วมทั้งสักทั้งแดงทั้งประดูนี่อยู่สองร้อยกว่า
มีพะยุงมีสัก
ครับ
มีแดง มีประดู่
ยางนา
ยางนา
ครับ
สามร้อยกว่าบ่ครับ
มะค่า
โอ้มอคค่าก็มีบ่
ครับมะค่า
ไอ้ต้นหยังนะครับคือใหญ่ๆอั่นเท่าเกือบเท่าแขนแล้วครับนั่น
อ่าต้นสักครับ
ไอ้พุ่นน่ะไหมครับแม่นแม่นพะยุงบ่ครับ
อ่าต้นพุ่นต้นสักครับผม
ต้นสักบ่ครับอ๋อ
ครับ
ผู้ใหญ่ครับไอ้ผมเนี่ยไอ้สนใจ ความคิดที่บอกว่าเอาป่ามาอยู่บ้านเอาบ้านมาอยู่ป่าเนี่ยคิดเองบ่ครับคือจั่งใด
อ๋อครับผมก็ เบิ่งสังเกต เหตุการณ์ล่ะครับแต่ก่อนเนี่ยเฮาสิ บ้านนอกบ้านนาชนบทเฮานี่ ต้องการหยังบ่ว่าเห็ดก็ดีหยังก็ดีเฮาสิเข้าป่า
ครับ
ถือว่าป่าเป็นแหล่งอาหารแต่ปัจจุบันนี่ป่ามันหายาก
ครับ
หรือป่าเหลือน้อย
ครับ
อ่าก็เลยเฮาต้องปรับเปลี่ยน นะครับหรือว่าสร้างพร้อมกันนั้นเดียวกันกับที่ดินที่ดอนของเฮาก็จะได้มีมูลค่าเพิ่ม
อ๋อครับ
อ่าเสริมใส่กับการรักษาโรคโรคนี่คือเพิ่มความเขียวล่ะครับคือออกซิเจน
อ๋อหลกเฮาครับ
อากาศครับ
อ๋อ
อ่านั่นคือการเฮาปลูกป่าหรือปลูกต้นไม้เนี่ยครับพอหลายๆ ต้นไม้เดียวต้นเดียวต้นเดียวบ่เป็นป่าแต่คันหลายต้นเอิ้นว่าป่า
อ๋อครับ
ครับป่าละเมาะแหน่ป่าหนาป่าดงดิบมันก็มีหลายชนิด
ครับ
มันจะแยกไปแต่เฮาเอาตามมาป่าในบ้านนี่แหละครับคือต้นไม้หลายๆต้น เท่าที่ที่มันอำนวย
ครับ อ
บางท่านบางคนืก็ต้องอาศัยทุนแต่ที่จริงทุนเฮาก็คอย
ม
ทีละเล็กทีละน้อยก็ตามที่มีก็ได้ครับ
ครับ
อ่าเฮาบ่จำเป็นว่าต้องลงทุนเป็นก้อน
ครับ
อ่าเป็นหมื่นหลายพันเป็นหมื่นสิบางที่เศรษฐกิจบ่อำนวยครับ เฮาก็ต้องทีละห้าต้นสิบต้นหรือแม้แต่หนึ่งต้น ปลูกไปครับ
อืมครับ
อ่าปลูกไปเน็บไปเนี่ยมันก็ใหญ่ขึ้นเองยิ่งเฮาได้ดูแลเอาใจใส่ก็ใหญ่ไวโตเร็วครับ
อืม อืม ครับ
แต่ถ้าปล่อยธรรมชาติก็คืออาจจะช้าแน่
โอ้ยเปลี่ยนกางเกงกันเด้อ
แต่ก็ยังมีผล
ครับ
มีความหวัง
ครับ โอ้ แต่ว่า อี พี นี่เป็น อี พี แรกของไอ้ เอ่อ คลิปนะครับเนาะ ปกติสิบ่ค่อยเฮ็ดคลิปไอ้นำ นำฮั้วนำสวนนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับ แล้วก็สิเปิดตัวด้วยสวนผู้ใหญ่แหละครับ สิเปิดตัวไอ้คลิปช่องนี้โดยสวนผู้ใหญ่แหละครับไป เพราะว่าเห็นแล้วก็เป็นสวนที่แบบว่าเป็นแบบอย่างล่ะครับ เป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นสวนที่เขาเรียกว่าผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนว ที่ในอนาคตนี่ถือว่ามีมูลค่าหลายนะครับเนาะ เอ่อ แต่ว่าถ้าผู้ใดสนใจนะครับ ผู้ใหญ่มีเวลาบ่ครับ สมมุติว่าคนอยากมาเบิ่งงานจั่งซี้แหมครับ
โอ้ได้อยู่ครับได้ได้ยินดีครับยินดีต้อนรับ ผู้ที่สนใจในเรื่องเกษตรผสมผสานเนี่ยแหละครับตามรอยพ่อ อ่าคือตามเท่าในหลวง มันได้เป็นแบบเป็นอย่างด้วยความห่วงใยของสภาพดินฟ้าอากาศประเทศตลอดจนโลก ล่ะครับอันนี้นอกจากว่าเราจะได้กินผลไม้นอกจากจะมีความหวัง จากมูลค่าของไม้ มูลค่าของดินคือต้นไม้ล่ะครับยังมี ส่วนที่เป็นเอ่อเพิ่มเติมก็มาคือเห็ดเนี่ยครับ
เห็ด
ในสวนนี่เกิดเห็ดปวก
ฮ้วย <laughs>
ครับได้กินเห็ดปวกเห็ดปวกตามบ้านเฮานะครับ
เห็ดปวก เห็ดโคนที่เพิ่นบอกว่าราคาเจ็ดแปดร้อยบ่ครับ
อ่ามันก็ออกอ่า ครับ
มา มาขึ้นอยู่นี่
ครับขึ้นอยู่นี่ครับอยู่นี่ผมได้เกือบทุกมื้อมันออกมื้อละสี่ห้าดอกแน่
โอ้ ฮ้วย <laughs> เขาเอิ้นว่าเป็น
นะครับ
เอ่อ เป็นโบนัสนะครับ เป็นโบนัส
อ่าเป็นโบนัส
ครับ
เป็นสิ่งเสริม ทางนี้ครับแล้วมื้อนี้บ่มั่นใจว่าออกบ่
ถ้าเห็นเห็ดปวกนี่ก็สิโชคดี <laughs> โชคดีเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นว่าเห็ดปวกโลละประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ เห็ดโคนนะครับ ที่แบบว่าแพงแพงครับ เพิ่นก็ ปลูก ปลูกผักได้เห็ดนะครับ
ครับนี่มีเห็ดดอกหนึงครับเห็นเห็ดดอกหนึงมื้อนี้
เย้ <laughs> เพิ่นบ่ได้โม้ครับเพิ่นบ่ได้โม้
คือ โคนเห็ดปวก
อันนี้มีเห็ดอีหลีครับ มีเห็ดโคนที่เพิ่นว่าราคาแพงแพงก็มาขึ้นตามฮั้วตามสวนนะครับ ตามธรรมชาติ ถ้าเพิ่นว่าถ้าเราดูแลธรรมชาติดีนะครับ ธรรมชาติก็อาจสิดูแลเราก็ได้นะครับเนาะ
ครับปกติก็สิออกบริเวณนี่แหละครับ
อื
มื้อละ
ม
ห้าดอกหกดอกหรือสิบดอกนะครับ
โอ้ มันเป็นโพนปลวก
เป็นจูมแน่เป็นอันนี้แน่
อ๋อ ก็พอป่นนะครับ <laughs> พอป่น
ครับก็ได้พวกคนแต่ว่าคันเก็บทั่วสวนนี่ครับบริเวณรอบภูเขาที่เหนือก็ออกคือกัน
พอปิ้งป่น ครับ
อ่าออกหม่องละสองสามดอกห้าดอก คือนี่แหละครับเสมือนว่าป่าอยู่ในบริเวณบ้าน
อื
อยู่ในบริเวณสวนก็เป็นแหล่งอาหารเป็น
มครับ ครับ
มินิมาร์ท
อ๋อมินิมาร์ทเป็นมินิมาร์ทแบบธรรมชาติเนาะครับเนาะ
มินิมาร์เก็ต มินิมาร์ท ครับโดยธรรมชาติ
เพิ่นว่าเป็นมินิมาร์ท มินิมาร์ทบ่ต้องไปช็อปไสพี่น้องให้ติดโควิด เพิ่นว่าสามารถช็อปใน เอ่อ เขาเอิ้นในฮั้วในสวนเนาะครับเนาะ ธรรมชาติ เอ่อ ก็ เราก็สามารถสร้างสรรค์ธรรมชาติ อ่า แล้วก็เฮ็ด บำรุงธรรมชาติได้นะครับเนาะ ธรรมชาติก็สิกลับมาบำรุงเราคือเก่าเพิ่นว่า
ครับปกติก็ขึ้นอยู่น้ำมันนี่แหละครับ เห็ดโคน
พริกเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับเนาะ
เอาสอดแทรกมองว่าง
อันนี้ ผมว่าอย่างน้อยขายบาทสองบาทเขาบ่ขายนะครับบักพริกก็ได้คุมื้อนี้
นี่ครับทั้งนี้กับพริกนี่ครับ ผักหอม
โอ้มีคุอย่างอีหลี
ผสมผสานครับอันละเล็กละหน่อยอย่างละเล็กละหน่อย
เพราะว่ามันแก้วบ้านเราสิสีขาว
มันเกี่ยว ครับมันมีทั้งสีขาวที่ผมปลูกไว้นี่สีม่วงสีเหลืองครับ
อ๋อ มันแก้วสี
มีสามชนิด
โอเคครับ
อันนี้บักพริกที่เก็บหลายรุ่นครับเดี๋ยวเอาบักพริกในสวนนี่แหละไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อ
มีหลายต้นอืยู่แต่ว่าหัน
ม
อาจจะบ่ดกบ่หนาเพราะว่าได้เก็บ แต่ว่าซุมื้อนะครับ หน่วยมันสุกก็เก็บไป
อืม
นี่นั่นมันนี่ละ
ครับว่าลูกบ้านนะครับ ลูกบ้านสนใจหรือว่าผู้อื่นก็ได้ทางอื่นก็ได้ครับ สนใจที่ว่าอยากมาเบิ่งรั้วเบิ่งสวน เบิ่งวิธีการของเพิ่นว่าจั่งใด ผู้ใหญ่เพิ่นก็ยินดีนะครับเนาะ ผู้ใหญ่อยู่บ้านใดก็ครับ
อยู่บ้านสง่าครับ
บ้านสง่าตำบล
ตำบลพังเคนครับ
โอเค ตำบลพังเคน อำเภอนาตาลนะครับเนาะ
อำเภอนาตาล
โอเคครับ
จังหวัดอุบลครับ
อ่า จังหวัดอุบลก็สามารถมา ขอ เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งใดสิถิ่มข้อมูลไว้ในคลิปนะครับ ว่าถ้าอยากเข้ามาผู้ใดใกล้ๆอยากแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมสวนเพิ่น
ครับนี่เผือกครับ
เผือกก็มีเพิ่น
เผือกหอม นี่เผือกหอมครับ เผือกหอม ผสมผสานอย่างละเล็กละน้อยครับ
ครับ
ละเล็กละน้อยเพราะว่า ตามสภาพ ตามเวลา
ครับ
กับบ่งามเท่าที่ควร ให้เป็น
แต่ว่าสามารถกินได้นะครับ
สามารถกินได้ครับทุกอย่าง
โอเค
ไม่มี
พี่น้องลงมาน้ำเพิ่นก็ปลูกผักเกษตรเนาะเพิ่นว่า โอ้ พื้นที่แต่ละพื้นที่เพิ่นใช้ประโยชน์แบบสูงสุดพี่น้อง ลงมาน้ำก็มี มีปลาพร้อม แล้วก็มีอิหยังเกาะผักเกษตรเพิ่นก็ปลูกไว้นะ บ่ได้ปลูก
นั่นบักม่วงเหลือเนี่ย
บ่ปลูก
แต่ก่อนหลายอยู่บักม่วง
นะครับ ถือว่าเป็นการใช้พื้นที่แบบเขาเอิ้นหยังล่ะ
ไว้ต้นละ ต้นบักม่วงเอาบักม่วง
เขาเอิ้นแบบว่าใช้ประโยชน์สูงสุดจากพื้นที่นะครับ ใต้ดินก็มีมัน แล้วก็หนองน้ำก็มีผักเกษตร บนดินก็มีต้นไม้คุอย่าง บ่ต้นไม้ไอ้ที่เป็นประมาณว่าเศรษฐกิจ เศรษฐกิจเขาเอิ้นเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจที่เป็นอนาคตเพิ่นก็ปลูกไว้เบิดพี่น้อง พี่น้องผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าเห็ดปวกนี่มันเกิด เกิด เกิด เกิดคุหม้องในสวนครับ เดี๋ยวเพิ่นว่าสิพาไปเบิ่งเห็ดปวกครับพี่น้อง
ปลามันออกอยู่
เผื่อมันออกอีกก็เป็นโบนัสนะครับ
ออกเป็นบางมือนะครับ มือวันนี้ก็เฮ็ดเฟืองออก
เห็ดเฟืองก็มีพี่น้องบัดนี้ อ้าว
แต่ว่ามือนี้บ่ออกครับ
อืม
โอนนะ เออ
เห็ดปวกเห็ดโคน
มีคนปวก ว่าง มีเสือ
อ๋อ เพิ่นบอกว่า คันนาทองคำ
อืมที่หมายความว่าอะไร
ผมก็แปลกใจนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะว่า <laughs> คันนาทองคำคืออิหยัง อ่ะ
ท่าน
มาเบิ่ง
ครับสนุก เป็นนะครับ
โอ้ย พี่น้อง คันนาทองคำก็หมายความว่าคันนาที่แบบว่ามีค่าคล้ายๆทองคำก็คือมีการปลูก เอ่อ ต้นไม้ที่มีค่ามีราคานะครับ
ออกตามสวน
เดี๋ยวเรามาตามมาดูเห็ดปวกเด้อครับ เด้อ ตามมาดูเห็ดปวกนะครับ
ตามหาเห็ดปวกครับ
ถือว่า ตามหาเห็ดปวก
นี่ก็จะออกตามมาเนี่ยแหละครับ ไล่ตามริมหัว
อืม เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดโคนครับ เห็ดโคน เห็ดโคนพี่น้อง
นี่ครับอีกดอกนึงครับนี่
อ่า โชคดีอีกแล้วครับ
อีกแล้ว
มาเบิ่งเห็ดปวก อีกดอกหนึ่ง ออกพอดีพี่น้อง
อ่ามันนี่ออกพอดีครับ
โอ้ กี่ดอก
นี่ก็เห็นดอกนึงครับ
เนี่ยดอกเดียว สองดอกครับ สองดอก สองดอก เออ สองดอกพี่น้อง
นะครับหากินตามน้ำริมสวนนี่แหละครับ
เห็ดปวก หัว
เห็ดหอน ปลอดสาร
เห็ดปวกเป็นเห็ดที่มีค่าพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นห่วง
เป็นเห็ด เป็นเห็ดที่มีค่ามีราคาเพิ่นว่า อืม
ไปดึงมาหน่อยสิ
อ่าเก็บได้เลยเด้อไทยเลยเก็บได้
มีดอกนึง
อันนั้นก็ดอกหนึ่งนะครับเนาะ อ่า นั่นไง โอเค
โอ้เนี่ยหลายดอกอยู่มันนี่เนี่ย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 นี่นี่หลายดอกมีหลายดอกเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเออ
โอ้ยบักกะ
เต็มเลย
<laughs> หลายดอกเติบพี่น้อง
ปลาหลายเลยนะ
อันนี้เป็นข้องเพิ่นว่าปลาบักหลายหนึ่งพี่น้อง
ปลาหลาย ไปใกล้ๆ คุณคุณแม่คุณแลนมาหาปลาด้วยคุณ
ปลา
มันเป็นข้อยเนาะมองนี่ก็แนมเห็นวิว
อันนี้ต้นแดง
นี่ผู้ใหญ่เพิ่นว่าพามาเบิ่งพระเอกของเรื่องนะครับ ก็คือ พะยุงที่เป็นต้นใหญ่ที่สุดในสวน
ครับครับ พอมันใส่เวลาประทันดนนะครับ
อืม อันนี้ก็เป็นพะยุงจักปีครับเนี่ย
อันนี้อยู่ประมาณห้าหกปีเนี่ยแหละครับ
อ๋อ หกปีได้
ประมาณประมาณ
ลำต้นใหญ่ซ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จนะครับ ในการปลูกต้นพะยุงนะครับนะ ถ้าเบิ่งลำต้นโดยประมาณนี่ก็ วัดเส้นรอบนะครับ ประมาณจัก ประมาณจักนิ้วนี่ <laughs> เดี๋ยวผมจับให้เบิ่งว่าความใหญ่ของต้น ซ้ำใดครับ มือผมจับบ่ จับบ่หุ่มนะครับเนาะ จับบ่หุ่มก็สิเป็นสองต้นพุ่นละครับ
มีบางที่เห็ดปวก
ประมาณสี่นิ้วกว่านะครับ อ่า จุดตัดรอบของ ต้นพะยุง ต้นใหญ่ที่สุดในสวน
อันต้นดูกันใกล้ๆ
อ่ะ อันนี้บ่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นดู ดูแล้วก็อยู่กับต้นสะเดาหั้นนะ
ต้นนี้ถ้าไผปลูกสิขยันทำมาหากิน
ต้นดูต้นดูบ่ <laughs> ต้นดูภาษาอีสานก็คือต้นขยันล่ะครับ ต้นขยัน แล้วก็ต้นอันนี้ต้นหยังเนาะ ก็ต้นต้นหยังอะครับ
ต้นแดงครับ
ต้นแดงนะครับต้นแดง
ต้นแดงแต่มันใบงามมันได้ไข่ แต่สังเกตบ่ครับ
โอ้ต้นใหญ่จนว่าคิดว่าเป็นต้นบักลิ้นฟ้าพุ่นละครับพี่น้อง
ฟ้าดินใหม่
คล้ายๆบักลิ้นไม้พุ่นละ
นี่นะครับไปเฮ็ดปวกกับปกติก็ออกอยู่แถวนี่แหละครับเฮ็ดปวกนี่ก็พอได้แกงหน่อยอยู่
อืมเอาละครับบัดนี้ก็เอ่อเบิ่งรั้วเบิ่งสวนผู้ใหญ่นะครับเอ่อพอหอมปากหอมคอ
ต้องเอาไป
เอ่อคลิปสุดท้ายนะครับเอ่อ ก็อยาก ให้ผู้ใหญ่เพิ่น ฝากนะครับข้อคิดหรือว่า หรือว่าฝากหยังก็ได้ครับเป็นเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลาน หรือว่าให้ผู้ที่กำลังเอ่อติดนะครับเขาเรียกว่าเอ่อประสบ โควิดนะครับพิษโควิดเศรษฐกิจตอนนี้ ก็ให้เพิ่น เพิ่นฝากให้ให้แหน่ครับ
เอ่อในสถานการณ์โควิด ยังคงระบาด เศรษฐกิจก็บ่ดีเท่าที่ควรนะครับ สิ่งแรกผมว่าเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง แล้วก็ เราอย่าไปโทษดินฟ้าอากาศอย่าไปโทษผู้อื่น การโทษดินฟ้าอากาศหรือโทษผู้อื่นนั่นคือการมองออกข้างนอก
ครับ
แต่ที่จริงปัญหาทุกอย่างผมว่าในความคิดของผมเองนี่มันเกิดมันอยู่กับเรา
ครับ
อ่าเราต้องอาศัยลำแข้งอาศัยตัวเองพระเพิ่นว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งของตน โดยเฉพาะ คน อีสานชนบทนี่ครับโดยมากเขาจะมีที่มีทาง พอได้ปลูกได้ฝัง อย่าปล่อยให้ว่างครับ บริเวณหัวสวนก็ดีหัวไร่ปลายนาก็ดี อันใดพอปลูกได้ไม้ระยะสั้นระยะยาวผักนางอ่างหญ้า พืชพันธุ์ธัญญาหาร อ่ามันจะซอยลดภาระ การใช้การจ่ายในครัวเรือน สิ่งสำคัญก็คือเรามีความภูมิใจ บริโภคกินก็ปลอดภัยสบายใจได้ทุกมื้อ เพราะว่าเราเฮ็ดเองกินเองปลูกเองใช้เองปลูกเองกินเองนี่ล่ะครับ
ครับ
ฉะนั้นก็อยากฝากกำลังใจมาให้ ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้อง ทุกถิ่นทุกหม่องบ่อนทั่วประเทศ แม้แต่ทั่วโลกพุ่นล่ะครับ ว่าอย่าได้ท้อถอย ชีวิตยังบ่สิ้นเราก็ต้องดิ้นต่อไป
ครับ
บนพื้นฐานลำแข้งของเจ้าของ ให้ถึงที่สุดซะก่อนครับ
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่หลาย ๆ ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่ให้ความรู้แล้วก็เอ่อเป็นคตินะครับ หรือว่าเป็นข้อมูลหรือว่า รวมถึงการแนวทางนะครับ ในการปฏิบัติในสถานการณ์เอ่อวิกฤตแนวนี้นะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่หลายครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเอ่อ
ที่ไปขายอยู่ครับพี่น้อง ไปขายอยู่